มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆ แก้กางเกงยีนซิปสั้นนะคะ กางเกงยีนตัวนี้เป็นกางเกงยีนเอวสูงที่มีซิป ขนาดสั้นเกินไปนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ กางเกงยีนที่มีความสูงของเอวเลยสะดือขึ้นไป ควรจะมีความยาวซิปอย่างน้อยๆ 6 นิ้วครึ่งถึง 7 นิ้วนะคะ กางเกงยีนเอวสูงถ้าเราใส่ซิปที่สั้นเกินไปมันจะทำให้ สวมใส่ลำบากนะคะ เพราะว่ามันจะติดสะโพกถ้าคนเอวเล็กสะโพกใหญ่เนี่ยจะใส่ยากมากนะคะ เราจะใช้มีดคัตเตอร์นะคะในการเลาะงานมันจะทำให้เราเลาะงานได้เร็วนะคะ ใช้มีดคัตเตอร์ที่มีความคมนะคะใบมีดเปลี่ยนใหม่อยู่เสมอ ถ้าใบมีดไม่คมมันจะทำให้ผ้าขาดได้ง่ายนะคะ จากนั้นเราจะเอาสาบ ซิป ทั้งสองชิ้นมาทำการต่อผ้าให้ได้ ความยาวที่เราต้องการนะคะ ราคางานแก้แบบนี้เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 50 บาท 60 บาท 80 บาท 100 บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ เอาซิปที่เราจะใส่เข้าไปนะคะวาง ตัวนี้ลูกค้าต้องการให้ใส่ซิปขนาด 7 นิ้วนะคะ เราก็ต่อผ้าให้มันได้ขนาด ซิปใหม่ ส่วนเกินก็ตัดทิ้งไปนะคะ ไปโค้งริมนะคะโค้งริมออกมาแล้วเราก็จะเอามาวางซิปใหม่ ก็เอาซิปวางให้ได้ตำแหน่ง เดิมนะคะไม่งั้นเวลาที่เราไปเย็บมันจะไม่พอดีกัน หลักการง่ายๆนะคะใช้การสังเกต มองว่า ตรงไหนมันควรอยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่ตรงนั้นนะคะงานมันก็จะออกมา สวยงามเหมือนเดิมนะคะ การที่เราจะใส่ซิปใหม่เข้าไปเนี่ยถามว่ามันสวยไหมก็ ไม่สวยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ายีนมันมีรอยฟอก มันก็จะความโค้งมันก็จะยังคงอยู่นะคะ รอยใหม่มันก็จะเกิดขึ้นประมาณนั้นนะคะ อันนี้การติดซิปก็ไม่มีอะไรมากนะคะเลาะออกยังไงก็ใส่กลับอย่างนั้น ให้มันออกมาเหมือนเดิม ทำการโค้งซิปนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะรอยโค้งซิปอ่ะมันจะยังคงอยู่ เพราะว่างานฟอกอ่ะมันจะรอยมันจะเห็นชัดมันจะไม่เหมือนงานที่เขาไม่ได้ฟอกนะคะ เราก็ต่อความโค้งลงมาให้ได้ก้นซิปใหม่ เห็นไหมคะว่ามันลงมากว่าเดิมตั้งเยอะเลย เพราะว่าซิปที่เราใช้นี่คือซิป7 นิ้วนะคะ แต่การที่จะใส่ซิปไม่ใช่ว่าเราจะใส่ซิปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เราต้องดูตรงก้น ตรงใต้ซิปลงไปที่มันเหลือนะคะว่า ถ้าเราใส่ซิป7นิ้วเข้าไปแล้วมันจะเหลือ ขนาดที่มันพอเหมาะพอสมไหมนะคะ เราต้องดูช่างต้องดูงานให้เป็นด้วยนะคะ บางทีอาจจะใส่สั้นกว่านี้ก็ได้นะคะซิป แต่ก็ให้มันยาวกว่าเดิมประมาณนั้นนะคะ เพราะโดยปกติ ตรงใต้โค้งซิปลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็จะต้องได้ สัก2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วนะคะเนี่ยจากเป้าขึ้นมาหาตรงโค้งซิปเนี่ยนะคะ ทำการทับคิ้ว เป้านะคะจัดระเบียบไอ้สาบด้านล่างให้ดีนะคะก่อนที่เราจะทับคิ้วแบบนี้ เย็บยืดนะคะ เราไม่ได้ย้ำตัวหนอนแล้วก็เย็บยืดแบบนี้มันก็จะออกมาสวยเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็เย็บตัดหัวได้เลย จัดระเบียบนิดนึงนะคะ เข็มที่ใช้นะคะเข็มที่ใช้เย็บยีนเราใช้เข็มเบอร์14นะคะ ใช้ได้เย็บยีนเส้นใหญ่ทั้งบนและล่าง แล้วก็จะมีคำถามเข้ามาบ่อยนะคะว่าผ้าอันนี้ใช้เข็มเบอร์อะไรผ้านี้ใช้เข็มเบอร์อะไรนะคะ หลักการง่ายๆนะคะ ผ้ายืดผ้าบางใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะ ผ้าหนาก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่นะคะ เข็มเบอร์เล็กก็คือเบอร์9ถึงเบอร์13เบอร์ใหญ่ก็คือเบอร์14ถึงเบอร์18ประมาณนั้นนะคะ เสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะความขี้เหร่ก็จะอยู่ตรงโค้งซิปนะคะเพราะว่ามันมองเห็นชัดเจน